จังหวัดตราดเขาก็เลยผุดไอเดียขึ้นมานะคะ เพราะว่าภาคตะวันออกของเราเนี่ยก็มีธุรกิจนะคะที่เป็นกีฬาทางน้ำนั่นก็คือ SUP board นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยกำลังฮอตกำลังดังกันเลยทีเดียวนะคะทางจังหวัดตราดจึงได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจ แล้วก็การท่องเที่ยวจังหวัดตราดค่ะ เขาได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าเปิดรับคู่รักร่วมจดทะเบียนสมรสบน SUP board นะคะ มีชื่องานด้วยค่ะ ในงานบอกรักตราด at เขาระกำในวันแห่งความรักค่ะ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะ เป็นประธานกิจกรรมแถลงข่าวการจัดงาน บอกรัก at ตราดเขาระกำครั้งที่ 1 บริเวณร้านกาแฟ Inspire by Princess นะคะ ซึ่งร้านกาแฟแห่งนี้เนี่ยจัดภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเขาระกำสำหรับการจัดงานบอกรักตราด at เขาระกำนะคะ จังหวัดตราดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กุมภาพันธ์ ตรงกับวันวาเลนไทน์เลยนะคะ จัดขึ้นที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำค่ะ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้กับเมืองตราด ผ่านกิจกรรมบอกรักตราด at เขาระกำด้วยการเปิดรับคู่รัก สมัครเข้าร่วมกิจกรรมพาย SUP board อย่างในวิดีโอนี้เลยนะคะ กับการพาย SUP board สนุกมากๆเลยค่ะแต่สนุกอย่างเดียวไม่พอ ยังจะได้จดทะเบียนสมรสกันในวันแห่งความรักบน SUP board อีกด้วยนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่เริ่มคลี่คลายแล้ว คู่รักที่สนใจค่ะ สามารถเข้าร่วมพาย SUP board แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันได้ โดยมีค่าใช้จ่ายคู่ละ 1,999 บาท นี่ตกคนละไม่ถึง 1,000 บาทนะคะเนี่ย แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยที่สนใจพาย SUP board นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายคนละ 899 บาท อย่างไรก็ตามค่ะ การจัดงานดังกล่าวนี้ก็มีกิจกรรมหลากหลายนะคะ เช่นการแสดงการจำหน่ายสินค้าเกษตรอิ่มใจ การจัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆ เช่นผ้ามัดย้อมชุมชนธรรมชาตินะคะ มีกิจกรรมนวดคลายเครียด มุมสปาสุ่มไก่ สาธิตการจักสาน บ้านช้างทูน ขนมข้าวเกรียบยาหน้า บ้านน้ำเชี่ยว รวมทั้งการแสดงฟรีคอนเสิร์ตนะคะ จากศิลปินของเรานี่ใครเป็นแฟนคลับต้องรีบติดตามเลยนะคะ นั่นก็คือคุณปราโมทวิเลปนะค่ะแหมฟังแบบนี้แล้วก็น่าไปเที่ยวมากๆเลยนะคะสำหรับที่จังหวัดตราดของเรานะคะ อย่าลืมค่ะ จัดขึ้นที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะคะ วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์นี้